ท่าเรือ นำ สองศูนย์ นะแพ้เมืองทอง สามสอง เดี๋ยวผมมีจังหวะประเด็นในเกมมาฝากด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโดยเฉพาะจังหวะประเด็นสำคัญของทั้งเมืองทองและก็ท่าเรือรวมไปถึงมาดามแป้งอ่ะไปดูมาดามแป้งก่อนหลังจบเกมท่าเรือกับเมืองทองเนี่ยมาดามแป้งโพสต์เลยยินดีกับเมืองทองนะคะ เอ่อทั้งสองทีมเล่นกันได้เต็มที่ในครึ่งแรกครึ่งแรกท่าเรือดีครึ่งหลังเมืองทองดีมากสำหรับคนที่ทำทีมฟุตบอลเนี่ยรักในบอลไทยเนี่ยเข้าเลือดแบบพวกเรา เก้าสิบ นาทีไล่กันเต็มที่เพราะต้องการชนะและฟุตบอลก็มีสามหน้าเสมอพวกเรามีน้ำใจนักกีฬายอมรับผลการแข่งขันนะแต่กรรมการก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะช่วยเหลือคนทำทีม และแฟนบอลเนี่ยเข้าใจว่าทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ความยุติธรรมคือสิ่งที่เชื่อว่าจะพยุงให้ทุกภาคส่วนเกี่ยวข้องมีความมั่นใจและพร้อมจะตั้งใจในวงการฟุตบอลนะครับประมาณนี้ประมาณนี้สรุปใจความก็คือ มาดามแป้งโวยผู้ตัดสินเหมือนกันผู้ตัดสินรู้สึกจะผู้ตัดสินเนี่ยชื่อ วิศเวชสังนครนะครับ อาจารย์วิศเวชเนี่ยบอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยมีช็อตสำคัญสองช็อตเดี๋ยวผมแคปมาให้ดูคือมันขออภัยที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์แต่มันจะเห็นชัดเจนอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครผมพูดกลางๆไปดูลูกแรกก่อน จังหวะแรกเนี่ยเป็นจังหวะที่เมืองทองได้จุดโทษ นะครับจังหวะที่ปรเมศเนี่ยล้มไปกับเอเลียสแล้วปรเมศลุกขึ้นได้ก่อนเอเลียสพยายามจะเตะบอลแหละแต่เอาขาไปกวาดโดนปรเมศแล้วปรเมศก็สะดุ้ง ดีดตัวเองล้มลงไปผู้ตัดสินวิศเวชก็ให้ไปดู วี เอ อาร์ เดินไปดู วี เอ อาร์ แล้วก็ให้จุดโทษ พอดูจุดจังหวะนี้อะ ถ้าถามผมผมว่าเป็นจุดโทษได้เป็นจุดโทษได้ในที่นี้หมายความว่าโอเคแหละมันอาจจะเบาถ้าไปดูใน วี เอ อาร์ หรือว่าดูภาพช้าหรือย้อนหลังแล้วมันอาจจะเบาจังหวะปรเมศเองก็จะยิงประตูไม่ได้เลยแต่มันก็ฟาวจะฟาวหนักฟาวแรงก็เบาก็ฟาวอยู่ดีถูกป่ะจะฟาวจะฟาวหนักฟาวเบาฟาวแรงฟาวไม่เต็มที่ไม่ได้ตั้งใจฟาวมันก็ฟาวอยู่ดีลูกนี้เอเลียสพลาดเองคือพยายามจะลุกขึ้นมาสกัดเหมือนกันแต่ว่าสกัดแล้วมันมันช้าจังหวะช้ากว่าปรเมศปรเมศลุกขึ้นเร็วกว่าแล้วก็ พุ่งไปที่บอลแล้วนะครับแล้วก็โดนเตะล้มลงไปก็ไปมองผู้ตัดสินก็ไปมอง วี เอ อาร์ แล้วก็ให้จุดโทษซึ่งจังหวะนี้ผมคิดว่า สำหรับสำหรับแฟนบอลที่ได้ดูภาพช้าไม่น่ากังขาไม่น่ามีปัญหาอะไรในจังหวะนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะ เคลียร์ในรูปแบบแบบหนึ่งนะครับคือมันอาจจะเบาแหละมันอาจจะเบานะครับแต่ว่าจังหวะที่สองเดี๋ยวให้ดูจังหวะนี้เอ้ยจังหวะนี้เนี่ยถ้าไปดูคลิปนะไปดูคลิปเลยแฮมิลตันถึงบอลก่อนแล้วโดนจัสเปอร์นิวโฮมกระโดดเตะ แล้วก็ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ให้จุดโทษคือจังหวะนี้ไม่มี วี เอ อาร์ นะคือวิธีการเป็นอย่างนี้หนึ่งเลยผู้ตัดสินเป่าก่อนถ้าผู้ตัดสินมองว่าเป็นจุดโทษก็เป่าถ้าผู้ตัดสินมองไม่เป็นจุดโทษก็ก็ไม่ต้องเป่านี่คือวิธีการเสร็จปุ๊บห้อง วี เอ อาร์ ก็จะเช็คว่าเอ้ยจังหวะนี้มันเป็นจุดโทษได้ไหมมันควรจะเป็นหรือเปล่าถ้าเป็นเขาก็จะบอกเฮ้ยจานจานมาดูจังหวะนี้เองไหมว่าว่าพิจารณาว่าเป็นจุดโทษหรือเปล่า อ่ะ นี่คือนี่คือจังหวะแรกจังหวะที่สองคือ วี เอ อาร์ บอกว่าเอ้ยอาจารย์ผมว่ามันไม่ไม่มีไม่น่าเป็นจุดโทษซึ่ง วี เอ อาร์ ก็คิดเหมือนกันคือเหมือนบอกว่าอาจจะอาจจะอาจจะอินเตอร์คอมนะแล้วบอกกันว่าอาจารย์รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอขอดูให้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ถ้ามันแบบคิดต่างกันเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดูกันพอพอในห้อง วี เอ อาร์ ดูละเอียดแล้วดูละเอียดแล้วไม่มองว่าไม่เป็นจุดโทษเพราะว่าเหมือนว่าไอ้เจสเปอร์นิวโฮมอ่ะก็โดนบอลด้วยคือแฮมิลตันถึงบอลก่อนแต่เจสเปอร์นิวโฮมอันนี้อันนี้จากห้อง วี เอ อาร์ นะไปดูคลิปเลยเลยไปดูคลิปไปดูคลิปประกอบคำนี้เอ่อจังหวะนี้ได้เลยเขาอาจจะมองว่าเจสเปอร์นิวโฮมอ่ะก็เตะโดนบอลแหละแต่มันเตะโดนตัวด้วยเขาก็เลยไม่ให้พอไม่ให้ปุ๊บก็เหมือนหยุดไปแป๊บนึงแล้วก็ไม่ได้ดู วี เอ อาร์ เพราะว่าคิดเหมือนกันพอคิดเหมือนกันก็ไม่จำเป็นต้องดู วี เอ อาร์ เขาก็เล่นต่อทีนี้มันเลยเป็นจังหวะคาใจเว้ย มันเป็นจังหวะคาใจก็คืออย่างนี้ เฮ้ยถ้าไปดูภาพช้าลูกแฮมิลตันเนี่ย โดนเตะก่อนอ่ะ เขาคาใจตรงที่ทำไมไม่มาดู วี เอ อาร์ สักหน่อยอ่ะทำไมไม่เดินมาดู วี เอ อาร์ ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินได้ไหมวิธีการมันเปลี่ยนแปลงได้ไหมมุมมองของภาพมันพอจะเปลี่ยนวิธีการได้ไหมเพราะว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญคือมันเป็นช่วงตอนตามหลัง สามสอง ทดเวลาแล้วถ้าได้จุดโทษเนี่ยลูกนี้อาจจะอาจจะ ได้ประตูก็ได้ซึ่ง มุมมองผมนะอันนี้อาจจะตะกี้ผมพูดในหลักการไปแล้วทีนี้มุมมุมมองผมนะผมว่าลูกนี้ถ้าลูกปรเมศให้อะลูกนี้ก็ต้องให้ เอาจริง จะบอกพูดแบบเดียวกันเลยฟาวหนักฟาวเบา หรือฟาวน้อยหรือไม่ได้ตั้งใจฟาวหรือตั้งใจจะเล่นบอลแล้วไปฟาวยังไงก็คือฟาวลูกนี้ผมว่าให้ได้ นึกออกป่ะ เอามองกันแค่ แฮมิลตันโซเลสเนี่ย วิ่งไปถึงบอลก่อนนะเออแล้วก็เบียดกันเตะเนี่ย พอพอถ้าถ้าสมมติเอาแค่เอาแค่ลูกปรเมศกับลูกนี้นะ ให้ได้หรือให้ไม่ได้ถ้าลูกปรเมศให้ได้ลูกนี้ก็ให้ได้จริง คือมันกลายเป็นว่ามันมันมีเหตุการณ์คล้ายๆกันสองแบบเกิดขึ้นในเกมแล้วดันตัดสินไม่เหมือนกันพอมันเป็นเหตุการณ์แบบเดียวกันที่มันคลุมเครือเหมือนกันมันควรจะต้องตัดสินแบบเดียวกันในจังหวะของปรเมศตอนแรกเขาก็ไม่ให้จุดโทษนะแล้วเขาไปดูแล้วเขามาเปลี่ยนมาให้จุดโทษนึกออกไหมซึ่งถ้าคิดเหมือนกันน่ะ ถ้าคิดในตรรกะแบบเดียวกันก็คือ ฟาวฟาวเบาหรือฟาวแรงหรือฟาวน้อยเนี่ยก็ฟาวเหมือนกันเพราะว่าลูกนี้แฮมิลตันโซเลสถึงก่อนน่ะถึงก่อนซึ่งถ้าไม่โดนเตะอาจจะยิงก็ได้อันนี้ถ้าคิดแบบเนี้ยคิดในน้ำหนักของของความที่จะยิงประตูได้อะมันก็กลายเป็นว่าลูกนี้ก็ควรจะให้เหมือนลูกของปรเมศอาจวิไลนั่นแหละ แต่ว่าพอไม่ให้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่านะครับซึ่ง ซึ่งจังหวะดราม่าจังหวะนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะมีการชี้แจงยังไงจากฝ่ายผู้ตัดสินหรือเปล่าแต่เขาจะชี้แจงทุกอาทิตย์นะ ก็จะชี้แจงทุกอาทิตย์นะก็กลายเป็นว่า มันมันเป็นจังหวะที่ ผู้ตัดสินมาตรฐานในเกมเดียวกันดันไม่เหมือนกันอ่ะซึ่งมันก็กลายกลายเป็นประเด็นดราม่าก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินเออฝ่ายผู้ตัดสินของของไทยลีกนะเขาจะออกมาแถลงการยังไงซึ่งในในจุดของการแถลงการมันก็เหมือนเป็นจุดที่ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มัน มันจะสอดคล้องกับการตัดสินอยู่แล้วเขาไม่ค่อยเบรกกันเองหรอกถ้าสังเกตนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็ผมว่าผู้ตัดสินจังหวะเกมนี้ถ้าตัดสินจริงๆแบบเคสแบบมาตรฐานเดียวกันมันควรจะมันควรจะเป็นจุดโทษเหมือนกันถ้าถ้าให้จุดโทษเหมือนกันมันก็ไม่มีดราม่านะครับ